Evet,
บางกอก
Yedi buçuk.
แต่งงานใช่ป่ะเขาจะต้องให้กันอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่channel Utka-J นะคะ วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวที่นี่ค่ะ เมือง rize rize เป็นเมืองเอ่อใหญ่อีกเมืองหนึ่งนะคะ ทางแถบเขาเรียกว่าภูมิภาคทะเลดำนะคะ ก็เป็นอีกเมืองหนึ่งที่เป็นจุดหมายปลายทางของนักท่องเที่ยวนะ วันนี้เจจะพามาเที่ยวมาเดินดูบ้านเมืองบรรยากาศนะคะ ในตัวเมืองของจังหวัด rize นะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมามีเซอร์ไพรส์นะ เราเราจะมีเพื่อนคนไทยมาเดินด้วยนะคะ เป็นไกด์เป็นคนไทยที่อยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูว่าเขาจะพาเราไปไหนบ้างนะคะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวพาไปเดินเที่ยว นี่เป็นกลางเมืองของ rize เลยนะคะ Univermag Yeşilini
Huu, döner. Bol bol döner. Arkadaşlar. Lahmacun, pide lahmacun arkadaşlar. Ohohoho.
Ты почему так как будто радуешься больше, чем я?
Ya döner вижу, я на döner делаю.
<laughs> บ้านเมือง rize นะคะเขาจะมีความแบบเป็นเนินเป็นชั้นเป็นภูเขานะคะซอกซอยนะมันก็จะมีความแบบเป็นภูเขาเป็นเนินขึ้นไปนะคะ มันไม่ใช่ทางลาบนะคะ ตอนนี้เราอยู่ชายทะเลของจังหวัด rize นะคะ และตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งเนาะที่คนในเมืองเนี้ยค่ะ เขาจะมานั่งปิกนิกมานั่งพักผ่อนหย่อนใจที่นี่นะคะ เป็นชายทะเลดำแล้วก็มีคนคนหนึ่ง <laughs> ยืนรออยู่ โอ้เป็นมาสคอตของ rize ปะเนี่ย <laughs> นี่ค่ะ ซื้อช็อกโกแลตมาสบายใจแล้ว ได้มาหนึ่งห่อสิบกว่าเม็ด ตอนนี้เหลือถึงห้าเม็ดไหม ปากกาชีช็อกโกแลต เนี่ยก็เลยปาเก็ต <laughs> เออเขาบอกว่ามันทำให้อารมณ์ดีนะคะ จะได้เดินเล่นได้นานๆ วันนี้ซื้อของให้เพื่อน ก็เดี๋ยวให้เพื่อนไม่รู้จะชอบไหมซื้อที่นี่แหละ เพื่อนเป็นคนที่ rize นะคะ แล้วก็ซื้อของ rize ให้เขา <laughs> อ่าที่บ้านไม่มีอะไรขายอ่ะ นี่ก็เป็นทะเลดำ เป็นทะเลเดียวกับเมืองโฮปป้านะคะ แล้วก็ชายทะเลก็คล้ายๆกัน หินเขาจะขอบขอบชายทะเลเขาก็จะมีแบบเป็นหินก้อนใหญ่ๆเนาะ น้ำก็ใสใสเลยค่ะ ใสใช้ได้ เท่าที่เห็นถ้าเกิดเดินลงไปนะ ก็ยังจะมีหินก้อนใหญ่ๆอยู่ตรงตรง อ่าชายทะเลนะคะ ลงไปก็ไม่รู้ว่าว่ายน้ำได้ไหมเนาะ แล้วก็นกนางนวลเยอะเช่นกันนะคะ ตรงนี้ผู้คนก็มาเดินเล่นนะคะ ตอนเย็นๆน่าจะมีคนมามากกว่านี้นะ ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงนะคะ แดดแรงเปรี้ยงเลย
ริมชายทะเลของที่นี่นะคะ นอกจากร้านอาหารร้านคาเฟ่แล้วนะ ก็ยังมีกิจกรรมหลายๆอย่างนะคะ ให้ ครอบครัวให้คนที่มาเดินเนี่ยได้ใช้เวลาร่วมกันเนาะ อย่างนี้ก็มีรถเช่านะคะ ให้เด็กๆเขาขับเล่นด้วยนะ ด้านข้างขวามือนะคะ ที่ทุกคนเห็นนะ อันนี้เป็นร้านขายข้าวโพดต้มนะคะ มีโทสต์ขนมปังของว่างที่ทานเล่นเนาะ แล้วก็มีชากาแฟ แล้วก็เครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆค่ะส่วนตรงนี้นะเจเห็นแล้วก็รู้สึกว่าน่าสนใจจังเลย เขาวางเรียงนะคะ ลูกโป่งนะ เรียงขึงไว้กับเชือกนะคะ เสร็จแล้วหันไปด้านนี้มันจะเป็นปืนนะคะ เหมือนปืนอัดลมอย่างเงี้ยค่ะ น่าจะเป็นที่ให้ยิงปืนเนาะ ยิงลูกโป่งแล้วก็ได้รางวัลนะคะ แต่เนี้ยเจก็ไม่ได้เล่นนะ เดินผ่านๆแล้วคิดว่าน่าจะใช่นะคะ แต่แฟนก็แซวนะว่าแถวนี้ถ้าเกิดยิงไปจะไปโดนนกไหมนะคะ เพราะว่านกนางนวลเยอะมากเลย เราเดินกลับเข้ามาทางฝั่งเมืองอีกครั้งนะคะ เดินไปเดินมาเจมาเจอตลาดนะ ค่อนข้างใหญ่เหมือนกัน เป็นตลาดแบบปิดนะคะ มีหลังคาให้เรียบร้อยกันฝนกันแดดได้เลยค่ะ ก็เลยตัดสินใจบอกแฟนเข้าไปเดินดูกันค่ะ ไปดูกันค่ะเป็นยังไงบ้าง ในตลาดนี้นะคะจะเป็นตลาดสดนะ แต่ว่าเท่าที่จะเห็นเนี่ยคือจะเป็นขายแต่ผักผลไม้นะคะ ไม่มีโซนเนื้อสัตว์หรือว่าซีฟู้ดนะคะ เข้ามาเนี่ยที่เห็นคือผักสดน่าทานทุกร้านเลยค่ะ มีทั้งผักทั้งผลไม้นะคะ ที่ทุกคนเห็นนะ ตอนนี้ก็จะมีเป็นผลไม้ส้มนะคะ กล้วย มีสตรอเบอรี่ ตอนนี้สตรอเบอรี่เพิ่งออกนะคะ มีแอปเปิ้ลนะคะ แล้วมีสาลี่แล้วก็ห่อที่เป็นห่อใหญ่ๆ สีแดง สีน้ำตาลเนี่ยค่ะ คือหอมใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นมันฝรั่ง คนส่วนใหญ่ตุรกีอะค่ะ เขาจะใช้วัตถุดิบหอมใหญ่กับมันฝรั่งเนี่ยค่อนข้างเยอะในการทำอาหารนะคะ โดยเฉพาะบ้านไหนมีสมาชิกเยอะๆเนาะ เขาจะซื้อเป็นแบบเป็นแพ็ค สิบโล ห้าโล สิบโลแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ น่าทานไหมทุกคน เข้ามานะมีประมาณสิบร้านได้นะคะ ขายของคล้ายๆกันเลยค่ะ แต่ว่าเข้ามาก็น่าสนใจเนาะและด้านนี้ค่ะก็มีเป็นที่ล้างมือนะคะ ล้างเท้าคิดว่าเอาไว้ให้ล้างทำความสะอาดก่อนทำการละหมาดนะคะ ก็ถือว่าเป็นความใส่ใจนะ ความ ความรักศาสนาของเขานะคะ ก็จะมีทุกที่นะ ให้ผู้คนสามารถละหมาดได้ทุกที่ เนี่ยค่ะที่เห็นเนี่ยคือมันฝรั่งกับ เอ่อ หัวหอมใหญ่นะคะ ตรงนี้เป็นผักใบเขียวค่ะ ผักใบเขียวตอนนี้ที่จะเห็นนะมีคะน้า มีกวางตุ้งนะคะ กะหล่ำปีต้นกระเทียมนะคะ มีเป็นผักสลัดหลายชนิดนะคะ ต้นหอม มีเอ่อผักชีฝรั่งนะคะ มีพาสลีย์กระเทียม โหที่นี่สมบูรณ์มากๆจริงๆนะคะ เป็นตลาดที่ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ผักผลไม้ตุรกีนะ มีไม่ขาดนะคะ เราเนี่ยมาอยู่ที่เนี่ยไม่ต้องกลัวเลย วิตามินครบแน่นอนค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านของแห้งนะคะ มีทั้งถั่วนะ พวกสมุน เอ่อ สมุนไพรแห้ง พวกเครื่องเทศนะคะ ที่เห็นเป็นเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องบดกาแฟนะคะ ก็มีขาย ชาก็มีขายค่ะ น้ำผึ้ง ใครมาตุรกีลองเข้าตลาดนะ มีแต่ของน่าสนใจทั้งนั้นเลยค่ะ
Yok yok Thailand Thailand Ben evet.
<laughs>
Evet Bangkok.
Bangkok.
Ama ben Pelin burada.
Burada.
Ben
<laughs>
Orada.
Small team. We look, just look.
Evet sen?
Wow.
Hmm, güzel.
<laughs>
Bangkok'ta böyle böyle yaptı, ben kendisini
อ่า
fotoğraf var.
So shit.
อือฮึ
Look at it. Teşekkürler. Nasıl?
จะเป็นที่แตกตื่นหน่อยเพราะว่าไม่ค่อยมีคนมาเข้าใจไหมเพราะว่ามันไกล
อ่า โอ้แล้วเขาก็พยายามคุยเนาะ
เอ้ยเขาโอเคนะ
เออเขาก็ใจดี
โอเคนะ
ตรงนี้เป็นที่ขายพวกเครื่องทองเหลืองนะคะ
ไม่รู้
handmade เนาะ แล้วก็
อืมเคาะอะไร
อันนี้คืออะไรวะ เตาอบเหรอ หรือว่าเตาผิงเตาผิง
<laughs> เตาผิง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 เตาไฟเตาผิงอืม
อันนี้เป็นเตาผิง อ๋อ นี่คือสถานที่ของคนในเมืองมาเดินกันเลย เก๋มาก อันนี้ทองเหลืองหมด สไตล์เก่าๆนะคะ นี่คนเขาก็ไปทำกับข้าวด้วย มีการน้ำชากระทะ หม้อไหกระมังใดๆทั้งหมด
เออ
<laughs> มีทุกอย่าง
มีทั้งหมดอะที่เป็นทองเหลืองอืม
เออ แต่ชอบอันนี้มากเลยอะเอาไปทำแบบไข่ไข่เนาะ
ใช่ไง
ไข่สวย
เขาก็มาซื้อที่นี่แหละไปทำ
ลูคัส
Tamam tamam.
Nasıl? İyi?
Oo, ta Pattaya.
อ๋อสุดพัทยา ชอบพัทยาว่ะ
อ้าว ข้าวพัทยา
อะไรชอบ
อ้าวบ๊าย
บ๊าย
Hello.
บาย
บาย
ตลาดนี้นะคะ คนตุรกีคนพื้นเมืองนะคะ ก็มาจับจ่ายใช้สอยกันนะ ไม่ใช่แค่นักท่องเที่ยวนะคะ ราคาก็ต่อรองได้นะ เจถือว่าราคาไม่แพงมากนะคะ เจก็ซื้อกระทะมาใบหนึ่งเหมือนกันค่ะ ตัวนี้นะคะ ร้านนี้เขาทำกิมมิคดีนะ เขาปั้น เอ่อ เครื่องครัวบางอย่างนะคะ ให้ใหญ่ๆเนาะ เสร็จแล้วก็สามารถให้คนที่เข้าไปซื้อของหรือว่านักท่องเที่ยวเนี่ยเข้าไปถ่ายรูปได้นะคะ
Пять, что ли? Пять, что ли? Или, или... Но здесь фотографий нет, только только.
Çek abisi çek.
มีร้านต้นไม้
ร้านต้นไม้
แต่ก็ไม่เคย
ต้นไม้ที่นี่ก็สวยอ่ะ โอ้ น่ารัก
เมื่อกี้ไปทางนู้นมัน
ใช่ไปทางนู้นมาละ
ไปฝั่งนู้น
อ่ะฮะไปอ่า ไกด์กิตติมศักดิ์เราบอกว่าเดี๋ยวจะมีร้านขนมปังอร่อยนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน
ขายไปร้าน
อ๋อเอก
โอเคนะร้านอร่อย
ร้าน ร้านนี้คือขนมปังอร่อยขายอะไรบ้างอะขนมปัง อ๋อเมื่อกี้เดินมาหอมมาก เออ เคยเห็นอยู่ร้านนี้ ร้านขนมปังแสนอร่อย
เธอเดินเดินเข้ามาเดี๋ยวก่อนให้ลองซิมิต
อ๋อซิมิ
ซิมิตปกติแล้วซิมิตมันจะเป็นแบบมีงาใช่ไหม
อ่า
เออมันจะมีซิมิตอีกแบบนึง
อ๋อ เป็นของที่นี่อย่างเดียวเลยเหรอ
ไม่รู้หมดยัง
อ๋อ
เป็นทุกที่อะมีแต่ว่าร้านนี้ทำอร่อย
อ๋อมี อ๋อ
เออ
อันนี้ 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 อ๋อ สวย
บูดาซิมิตอาบูดา
เดี๋ยวดิ
Fazla.
อ๋อเยดีเยดีเอาไป
ว้าว เยดีเยดีอ่ะ
เข้าใจว่าเยอรมัน อ่ะโอเค
อ่าเจอ ฮะ เนปาลี อ่า
ยอกยอก
บางกอกไทยแลนด์
ได้มาแล้วค่ะขนมปังร้านอร่อย ร้านนี้คนต่อคิวเต็มเลยนะคะ ใครแวะมา rize อย่าลืมแวะมาชิมนะคะ
ตรงเนี้ยจะมีหอยขายแต่ว่า
เออเอออยากกินหอยคิดถึง
แป๊บนึง ขอดูก่อน
มีปะ มีเจสโมติด
ไม่มี
มีปะไม่มีอันเนี้ยตัวชีวัตเนี่ย
ไม่มีไม่มีไม่มี
Давай, меня тоже снимай.
ฮะ
Снимай его.
โอเค โอเคโอเค very good
Gelin bak hadi. Çek abi çek.
ย่านนี้นะคะก็จะเรียกว่าเป็นย่านตลาดเก่านะคะ ความยาวเนี่ยประมาณ ห้าร้อย เมตรได้นะคะ เดินเพลินๆเลย แล้วก็เต็มไปด้วยร้านค้าสองข้างทางเยอะแยะมากมายเลยค่ะ แต่ตลาดนี้นะคะก็ได้มีการพัฒนาปรับปรุงจากรัฐบาลด้วยนะคะ ทำให้ดูสะอาดแล้วก็ค่อนข้างใหม่นะคะ ตรงนี้เนี่ยเจสังเกตว่ามีร้านจิวเวลรี่ร้านทองมากมายเลยนะเลยไปเปิดๆดูนะคะ ทำให้รู้ว่าถนนเส้นนี้ค่ะ คนท้องถิ่นเขาก็จะเรียกกันประมาณว่าเป็นจิวเวลรี่บาซาร์นะคะ หรือเป็นแบบว่าตลาดแห่งอัญมณีเนาะ ขายทอง ขายพวกอัญมณีเยอะแยะมากมายเลย ในซอยนี้ค่ะ ประมาณ ห้าร้อย เมตรนะ เจเห็นร้านทองเป็นสิบสิบร้านเลยค่ะ แล้วก็แฟนกับเพื่อนคนไทยนะคะ ก็เล่าให้ฟังว่าทองพวกนี้ค่ะเวลาคนตุรกีอะค่ะ เขาแต่งงานเขาก็จะมอบทองคำให้กับเจ้าสาวนะคะเวลางานแต่งงานครั้งหนึ่งอะค่ะ เจ้าสาวก็จะได้รับทองคำมากมายเลยเนาะ ไปตั้งต้น ตั้ง ตั้งครอบครัวใหม่นะคะ ก็ทุกคนก็จะมาซื้อทองจากที่นี่เป็นทองแบบเป็นกำไลเป็นสร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถให้ได้
โอ้ยทางนี้สวย
ต่อต้องแต่ต้องให้
ดูแบบเออเป็นเป็นพื้นเก่าๆอะไรแบบเป็นเมืองเล็กๆตึกเล็กๆนิดหน่อย
ไปไป อืม ปูปูอิดหนอน
โอ้ทองเยอะนะตรงนี้นะ
เออร้านเยอะ
นี่ร้านร้านทองเยอะ
สิบกว่าร้านได้มั้ง ห้าร้านได้มั้ง
อ๋อ แล้วก็มีขายสายไหมด้วยนะฮะ
ร้านนี้นะคะจะเป็นร้านเสื้อผ้าสตรีชาวมุสลิมนะคะ เสื้อผ้าแบบนี้นะคะจะค่อนข้างปกปิดมิดชิดเรียบร้อยนะคะ ที่จะเห็นนะก็จะมีทั้งเด็กวัยรุ่นนะคะ ผู้ใหญ่นะคะ ก็ใส่เสื้อผ้าแบบนี้กันทั้งนั้นเลยนะคะ ในถนนเส้นนี้นะคะ เจก็หันมาเจอเป็นงานแฮนด์เมดนะคะ งานไม้เอาไว้ตกแต่งบ้านค่ะ ก็น่ารักดีนะคะ แล้วก็สวยงามมีหลากหลายแบบนะ ถ้าใครชอบงานแฮนด์เมดก็อย่าลืมแวะเข้ามาชมนะคะเพื่อนคนไทยบอกมานะคะว่าตึกหลังนี้นะคะเป็นเหมือนห้างสรรพสินค้าเนอะแต่ว่าเป็นห้างสรรพสินค้าแรกๆเลยค่ะที่เขามาน่าจะประมาณเกือบสิบปีได้แล้วนะคะ
อ่า
มาเจอกัน
Десять лет назад известный был Rize?
สิบปีที่แล้วคือมันมันมันดังอย่าง rize
ไม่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 
เนี่ยคือไม่มีนักท่องเที่ยวเลยเลยใช่ไหมเนี้ย tourist
ไม่ ไม่มีเลยคนแรก
อ๋อเชเนี้ย tourist อนาเพียด้วย
เอาเอามาเอามาเอามาอินโดอินโดแบบว่า
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เป็นเป็นร้านขายของอ่ะแต่ไม่ค่อยมีแล้วเขาแล้วเขาปล่อยว่างทิ้งไว้แล้วเขาก็ทุบทิ้งทำเป็นเหมือนทำเป็นสวนอะแล้วก็จะทำเป็น
ออนไลน์ อ่า สวนอ่ะ
ทำเป็นเนี่ยเหมือนจะทำเป็นอาคารอะไรสักอย่างแต่ว่าไม่ได้ทำไงเขาเปลี่ยน
อืม
ทำเหมือนจะให้คนมานั่งมาเดินแต่ติดโควิดมาก่อนอ่ะเออก็เลยก็เลยกลายเป็นแค่นี้
อ่า <laughs> อ๋อเพิ่งทำเสร็จไม่นาน
ใช่ปีนี้แหละปีสองปีนี้แหละ
อ๋อนี่เพิ่งทำเสร็จนะคะเนี่ย เป็นของแห้ง ชานี่แบบโอ้โหมีทุกยี่ห้อ อืม ไหนเข้าทางนี้ใช่ป่ะ ไป มีจอมสุดามง
ยี่ห้อเดียวกันนั่นแหละแต่มีแบบว่าหลายรสชาติ
เออหลายแบบใส่ภูหมดเลยว่างั้น เยอะมากขายชีส พวกชีสพวกน้ำผึ้งนะร้านเดียวกันหมดถั่ว เนื้อ ที่นี่เขากินพวกเนื้อแปลกๆกันบ้างไหม เขากินพวกเนื้อแปลกๆกันบ้างไหม
ไม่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 แพะ เนื้อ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 แพะ มีไม่แกะไม่ค่อยมี
เนื้อแพะ แกะไม่ค่อยมีหรอ
แพะ เออไม่ค่อยมีที่เราไปอาร์ตวินอะแพะเยอะเยอะเยอะแยะเลย
เออ เออ
แม่แม่แม่มันมันขวิดด้วยนะระวังเออมันขวิดด้วยนะ
แม่แม่
วันนี้เจก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวกลางเมือง rize กันอย่างจุใจเลยนะคะ เจชอบเมืองนี้มากๆค่ะ เป็นเมืองที่รู้สึกว่ามีชีวิตชีวามากๆเลย จริงๆ rize นะคะยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไว้โอกาสหน้าเจถ่ายมาให้เพื่อนๆชมอีกนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้กำลังใจกับคลิปของเจด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปอื่นๆของเจนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ